ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องบีนี้เรามาพูดถึงปืนลูกเหล็กความเร็วสูงแบบสั้นสั้นแต่ครบถ้วน ภายนอกภายในสมรรถนะและข้อสรุปที่คุณควรรู้พร้อมเน้นเรื่องความปลอดภัยและกฎหมายด้วยนะครับ ปืนลูกเหล็กความเร็วสูงภายนอกมักดูแข็งแรง ท่อกระบอกมีความยาวหลากหลายตามรุ่น ผิวภายนอกอาจเป็นโลหะชุบหรือเคลือบกันสนิม บอดี้ทำจากโลหะผสมหรือโพลิเมอร์ขึ้นอยู่กับน้ำหนักและราคา รูปลักษณ์รวมถึงมือจับสวิตช์นิรภัยและหน้าเล็งมีผลต่อการจัดการและการควบคุม ส่วนใหญ่ถูกออกแบบให้จับถนัดให้จุดศูนย์มองเห็นชัดและสามารถติดอุปกรณ์เสริมอย่าง Red Dot หรือ Scope ได้ตามกฎหมาย ภายในแม้จะเรียกว่า ลูกเหล็ก แต่ระบบภายในประกอบด้วยกลไกการยิงแบบปืนลมสปริง แก๊ส หรือระบบ CO2 ในบางรุ่นมีท่อกระบอกไกกลไกการป้อนกระสุน แมกกาซีนหรือคลิป และกลไกนิรภัยที่ป้องกันการลั่นโดยไม่ตั้งใจ ชิ้นส่วนภายในได้รับการออกแบบให้ทนต่อแรงกดและการสึกหรอ แต่ผอมาจับไม่ลงรายละเอียดเชิงเทคนิคที่อาจนำไปสู่การปรับแต่งอันตรายได้ สำคัญคือการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ ทำความสะอาดท่อกระบอกและตรวจสอบสภาพแมกกาซีนเพื่อลดปัญหา เรื่องสมรรถนะปืนลูกเหล็กความเร็วสูงโดดเด่นที่ความเร็วและแรงเฉียด ซึ่งส่งผลให้ระยะและแรงส่องกระสุนเพิ่มขึ้น แต่สมรรถนะจริงขึ้นกับคุณภาพลูกเหล็ก ระบบขับเคลื่อนและความแม่นยำของลำกล้องรุ่นที่ออกแบบดีจะให้กลุ่มกระสุนที่แน่นและการยิงที่สม่ำเสมอ ความเร็วสูงส่งผลให้เสียงและแรงถอยกลับเพิ่มขึ้นเช่นกัน ดังนั้นการใช้อุปกรณ์นิรภัย แว่นตาและที่อุดหู จึงสำคัญมาก ระยะใช้งานเหมาะสำหรับการยิงเป้าฝึกและกิจกรรมที่กฎหมายอนุญาต แต่ไม่ควรใช้ในที่สาธารณะหรือใกล้ผู้อื่น อยากให้คุณทราบเรื่องกฎหมายและจริยธรรมด้วย ปืนประเภทนี้ถูกควบคุมในหลายประเทศและบางพื้นที่ห้ามใช้งานหรือมีข้อจำกัดเรื่องแรงดันและชนิดของกระสุน ตรวจสอบกฎท้องถิ่นก่อนซื้อหรือใช้งานและปฏิบัติตามหลักความปลอดภัยเสมอ ถือปืนให้ปลายลำกล้องชี้ทางปลอดภัย เสมอและเก็บให้พ้นมือเด็ก สรุปแล้วปืนลูกเหล็กความเร็วสูงเป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจสำหรับผู้ชื่นชอบการยิงเป้าหรือสะสม ถ้าเลือกซื้อให้คำนึงถึงวัสดุคุณ